ณขั้วโลกที่หนาวเหน็บ มีเพนกวินตัวหนึ่งชื่อปุ๊กลุก เขาตัวกลมแล้วน่ารัก แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาไม่สบายใจ นั่นคือความฝันที่จะบิน เหมือนนกตัวอื่นๆ สักวัน ฉันจะโบยบินขึ้นไปบนฟ้าให้ได้เลย คอยดู ฮ่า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 เจ้าตัวกลมเอ้ย เพนกวินน่ะมีไว้ว่ายน้ำตั้งหาก ไม่ใช่บิน ฝันไปเถอะ ทำไมทุกคนถึงบอกว่าฉันทำไม่ได้นะ ปุ๊กลุกเดินคอตกไปที่ทะเล เขาตัดสินใจไปหาปลาวาฬคุณย่า ผู้ซึ่งมีประสบการณ์มามากมาย คุณย่าครับ ผมอยากจะบิน แต่ทุกคนบอกว่าเพนกวินบินไม่ได้เลย โฮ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 หลานรัก ความฝันของหลานไม่ได้ผิด แต่หลานกำลังมองหาปีกในที่ที่ไม่มี หมายความว่ายังไงครับ ปีกของเพนกวินไม่ได้มีไว้โบยบินบนฟ้า แต่มีไว้พุ่งทะยานในน้ำต่างหาก หลานคือเจ้าแห่งท้องทะเลนะปุกลุก ปุกลุกคิดตาม ถ้าเขาใช้ปีกในการว่ายน้ำ จริงด้วย ฉันจะลองว่ายให้เร็วที่สุด ปุกลุกใช้ปีกเล็กๆของเขาพายน้ำอย่างเร็ว เร็ว เร็ว และเร็วขึ้นไปอีก จนร่างกายของเขาเหมือนพุ่งทะยานออกไปในท้องทะเล อะอะไรกัน ทำไมจุกกลมว่ายน้ำเร็วยิ่งกว่าที่ฉันบินซะอีก ฉันไม่จำเป็นต้องบินบนฟ้า เพราะฉันคือเจ้าแห่งการบินใต้ทะเลตั้งหาก จากวันนั้นปุ๊กลุกก็ไม่เคยรู้สึกน้อยใจอีกเลย เขามีความสุขกับการใช้พรสวรรค์ที่เขามี นั่นคือการว่ายน้ำที่เร็วยิ่งกว่าใครๆ ข้อคิดในนิทาน อย่าพยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากให้เป็น แต่จงค้นหาและภูมิใจในพรสวรรค์ที่ตัวเองมี เพราะทุกคนล้วนมีความสามารถที่โดดเด่นในแบบของตัวเองเสมอ